ไม่มีเสียงหนูปิดเสียงไว้ค่ะพี่ ปิดเสียงไว้นะเดี๋ยวคืออื่นเข้ามาเยอะๆเดี๋ยวเราจะเปิดเสียงนะ สวัสดีคนดู 21 ท่านนะคะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ พี่ๆได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินไหมคะ เข้ามาแล้วกดไลค์ให้หน่อยนะคะ หญิงเพชรกลับมายังค่ะ พี่เพชรเนี่ยเพิ่งเดินทางไปเมื่อวานเองนะคะ พี่เพชรเพิ่งไปเมื่อวานนะคะป้า คือวันนี้เนี่ยพี่เพชรให้หนูเนี่ย มาไลฟ์ ขายแก้วขุนเหล็กนะ พี่เพชรให้น้อง นี่พี่เพชรอนุญาตให้น้อง Pim มาปล่อยนะ พี่เพชรไม่อยู่นะ เมื่อวานก่อนพี่เพชรจะไปเนี่ยพี่เพชรก็ ไปนั่งสมาธิแล้วก็ให้น้อง Pim มาปล่อยนะ น้อง Pim กำไรเหล็กไหลเราต้องดูแลรักษายังไงแม่ได้รับแล้ว ถ้าคุณป้าจะใส่ในข้อมือก็ได้นะคะก็คือวิธีดูแลรักษาเนี่ยไม่ให้ลอดใต้ถุงลอดราวตากผ้านะคะ แค่นั้นค่ะ ที่เหลือก็ดูแล ถ้าทุกวันพระนะคะตามที่สะดวกนะคะก็เลี้ยงท่านกับน้ำผึ้งได้เลยนะคะ เอาเป็นน้ำผึ้งที่เซเว่นก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีคนดู36ท่านนะคะเข้ามาแล้วกดไลค์ให้หน่อยนะคะพี่ๆ คนเข้ามาแล้วฝากพี่ๆเนี่ย เข้าไปติดตาม YouTube ของเข้าไปติดตาม ช่องของพี่พรมหน่อยนะคะนี่ เดี๋ยวพี่พรมเนี่ยจะทำช่องนะ ช่อง เดี๋ยวเราอ่านให้ฟังพี่พรมเมืองลับแลนะพี่ๆช่องของพี่พรมนะพี่พรมเมืองลับแลนะคะฝากพี่ๆเข้าไปกดติดตามพี่พรมด้วยนะคะพี่พรมเนี่ยก็ช่วยเราหาเงินอีกทางหนึ่งนะช่วงนี้น้อง Pim เนี่ยช็อตมากเลยนะคะเงินไม่พอเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะเข้ามาแล้วกดไลค์ให้หน่อยนะคะ เอาลงแช่น้ำผึ้งเหรอไม่ใช่ค่ะเราใช้น้ำผึ้งเนี่ยเทในฝาขวดนะคะพี่ๆแล้วก็ราดใส่ เหล็กไหลนะคะนิดเดียวนะคะ เอาไม่เยอะมากค่ะ ไม่เยอะมากนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีคนดู61ท่านนะคะพี่ๆเข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้น้อง Pim ด้วยนะคะวันนี้เนี่ยน้อง Pim ก็มี แก้วขุนเหล็กมาให้พี่ๆเช่านะ นี่ เป็นแก้วขุนเหล็กแบบนี้นะ พี่ๆคนไหนสนใจนะสามารถสอบถาม ได้เลยนะคะวันนี้เราปล่อยในราคาน่ารักมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณดู54ท่านนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์ให้น้อง Pim ด้วยนะคะสามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามพูดคุยได้เลยนะคะอยากรู้เรื่องอะไรอยากถามเรื่องอะไร ถามเข้ามาได้เลยค่ะเดี๋ยวน้อง Pim เนี่ยจะตอบนะ ยังไงน้องไม้สร้อยนินหรือกำไลนินไม่มีแล้วหรอ แล้วหรือน้องไม้ไปดูให้พี่หน่อยว่ามีสร้อยนินกับกำไลนินไหม
ไม่หมดอ่ะ
หมดแล้วค่ะสร้อยนินกำไรนินหมดแล้วนะคะพี่ๆตอนนี้เนี่ยของน้อง Pim จะเหลือแค่เป็นแก้วขุนเหล็กนะ
ตัวเดียวพี่เพชร
นี่นะคะน้องใหม่
พี่กดพี่กด
พี่ผมไปซื้อนมให้น้องกบ ทำไมเสียงค่อยจังได้ยินไหมคะ
โหลพี่ได้ยินปะ ตกที่
พี่ได้ยินไหมคะ นินไม่มีแล้วค่ะ ตอนนี้มีเป็นแก้วขุนเหล็กค่ะ ตอนนี้เป็นแก้วขุนเหล็กนะคะพี่ๆ
ต้องกินไข่อะไรนะ
ไข่แก้วขุนเหล็กพี่พรม
คนดูเยอะไหม
คนดูแค่30กว่าคนเอง
ใช่เหรอ กินข้าวข้าวไข่ไม่ไหม
มาสิ สวัสดีค่ะสวัสดีคนดู37ท่านนะคะเข้ามาแล้วกดไลค์ให้น้อง Pim ด้วยนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์ให้น้อง Pim ด้วยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยจะขึ้นราคาให้พี่ๆนะ เผื่อพี่ๆคนไหนสนใจนะ
โอ้สวยมากนะพิม นี่คือแก้วคนเหล็กเหรอ ใช่ปะ
ใช่
อืม ทำปูขอบปลูกเสกใช่ไหม
ใช่ นี่นะคะพี่ๆมีพี่ๆคนไหนสนใจนะ ก็แก้วขุนเหล็กเนี่ยตัวเลขอยู่ที่2800นะ
อืม
2800นะพี่ๆเดี๋ยวเราให้ดูสวยมากงานนะ เป็นงานแบบนี้นะ2800นะพี่ๆ
สวยมากเลยนะครับ
นี่นะคะ นี่อันนี้สวยมากเลยพี่ผม
อืม
นี่อันนี้สวยมาก
ใช่สวยมากเลยครับ
จริง อันนี้สวยมากเลยนะพี่ๆเดี๋ยวเลขอยู่ที่2800นะ
2800ก็ไม่แพงนะพี่ซื้อ มันก็ถูกมากนะ ตามนะพี่
เสียงเบาเหรอคะ หนูไลฟ์โทรศัพท์เครื่องนี้มีคนบอกเบาตลอดเลย
ใช่ครับ
ใช่เครื่องนะ
พี่เอาเครื่องนี้
โทรศัพท์พี่ผมไงไม่อยากจะไลฟ์ หนูไลฟ์เครื่องนี้ที่ไรมีแต่คนบอกว่าเบา สงสัยหนูต้องเปลี่ยนซื้อแล้ว
งบแล้วก็ไม่ค่อยมีนะพี่
ของแท้ไหมคะของแท้ค่ะพี่ ถ้าพี่กลัวไม่แท้พี่ไม่ต้องซื้อก็ได้ค่ะ ไม่บังคับกันนะ
ของแท้ 100%นะพี่คือจากท่านผู้เลยนะ
ของแท้นะพี่ เอาอย่างนี้ถ้าพี่กลัวไม่แท้พี่ไม่ต้องซื้อก็ได้นะ แต่ของแท้แน่นอนนะคะของไม่แท้เนี่ยพี่แจ้งตำรวจมาจับหนูได้เลย โอเคไหมพี่
ของไม่แท้
ของไม่แท้เนี่ยพี่แจ้งตำรวจมาจับหนูได้เลยนะ
ให้ ของ ไม่แท้ให้สองเท่านะพี่
นี่นะ นี่นะคะสวยมากค่ะพี่ ของแท้แน่นอนค่ะพี่ไม่ต้องกลัวนะ แต่ถ้าพี่กลัวพี่ก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ค่ะ
ใช่
มันพี่ไม่ได้บังคับนะ
เรา บังคับกันไม่ได้นะ
ใช่ นี่นะพี่ของแท้แน่นอนนะคะ
ใคร สนใจ บ้านเขียวได้นะ
นี่ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจนะคะพี่ๆสามารถทักบ้านเขียวได้เลยนะพี่ๆแอดไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะลงไลน์ละ เดี๋ยวถึง 6:51พอลงไลน์ละ
ทำไมลงไวจัง
ก็ เขาเหมือนเสียงเครื่องนี้ไม่ได้ยิน
อ๋อ
เขาบอกว่าเสียงมันเบา เดี๋ยวเราจะไปไลฟ์ในของพี่แฟรงค์ละกัน
อืม
เสียงมันเบา เขาบอก
ลอง
ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมคะพี่ ได้ยินไหมคะ
มันก็ไม่ค่อยได้ยินนะ
ได้ยินไหมคะ ชัดแล้วครับ ได้ยินชัดไหมคะ หรือเป็นที่โทรศัพท์เราหรือเปล่าทุกคน พี่เขาไม่ค่อยได้ยินเลย มีเสียงอื่นแทรกได้ยินแต่เบาครับ ได้ยินไหมคะ เดี๋ยวถ้าพี่ๆเขาไม่ได้ยินนะเดี๋ยวหนูจะลงไลฟ์แล้วนะ
ไลฟ์เป็นไลฟ์ของน้องแฟรงค์
เดี๋ยวหนูจะไปไลฟ์ใน
เครื่องน้องแฟรงค์
เครื่องพี่แฟงนะ
เออ
ถ้าพี่ไม่ได้ยินกันนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไป พูดคุยใน
เครื่องแฟรงค์
เครื่องพี่แฟงนะ เบาจริงๆครับงั้นโอเคเดี๋ยวหนูเนี่ยไปไลฟ์ในเครื่องพี่แฟง